จอมอย่านะ
มึงจะเลยยืนในเรื่องของเรื่องมึงชนกูเนี่ยมึงกล้าไหม
ให้มึงชนเลยมันถ้ามึงผิดน่ะ
กูขับรถมามึงแดกเลนมาครึ่งเลนมึงมา
ครึ่งเลนมันกินเลนเต็มเลย
โอ้ยเหี้ยตะแกรงเว้ย
มันน่าจะนั่นละมันกินมาเต็มเลยน่ะ
จอมจอมอย่าเพิ่งจอม
ชนกูมึงรับผิดชอบมึงรับเลี้ยงดูไหมสัตว์
จอมมาลงมา
พ่อมึงตายพ่อมึงรวยเหรอ แม่
นี่มันชนคนห้ามาชนให้มันชนไป
เอาเราตำรวจไปเลยไป ขับรถกินเลนเขามึงยังไม่มาตามกลับมามึงกินเลนประตูอีกแล้ว
มันอารมณ์เย็นแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ด่ากันตั้งแรง บ้าตะโกนขึ้นเลยด่า
มึงตื่นกูตกใจเลยเว้ยมึงกินเลนกูมามึงสวนเลนกูมาเนี่ย
ถ้าหลังมันก็หายไปเลยแกทำไมมันผิดแก
ดีนะที่เราเข้าบ้านก่อนอะแล้วเราเดินมาอีกแล้วบอกจอดอะไรตรงนี้ของบ้านเราอ่ะ
กลับไปตรวจจีไหม ใครวะ ลูกใครวะ
เข้าใจเข้าไหนมันชนชน
เออตั้งใจจะพาชนพยายามฆ่ากูได้เลยห้องก็มีเซเว่นเนี่ย เล่นกับใครแล้วเล่นกับไฟแล้ว ถ้ากลัวตายรีบตีหัวไอ้ซะ ทะลึ่งนะมึงเดี๋ยวจะวันซืน กูไม่ผิด
โทรหาใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือน
โทรหาประกัน
เขาหาประกันเหรอ
แต่ตอนแรกเสียงดังตอนนี้เริ่มหัวเย็นแล้วกัน มา
ขณะขณะนี้นะครับเกิดการวิวาทกันอยู่หน้าบ้านผม ผู้ชายที่เราเห็นนะครับ บอกว่ารถคันฟอร์ดคันนี้จะชนเขาแต่ที่ผมเห็นในสายตาผมเนี่ยด่าแม่เขาตลอดเลยครับคนอยู่ในรถไม่สามารถพูดอะไรได้เลยแล้วก็ผู้หญิงคนที่ยืนอยู่กลางถนนนะครับ ด่าไปเตะรถไปหาว่ารถคันนี้จะชนเขาแต่ที่แน่ๆรถคันนี้บุกไปเยอะๆแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ ก็คือไปยืนขวางถนนเนี่ยบอกว่าถ้าจะชนก็ให้ชนไปเลย แล้วก็ไอ้ผู้ชายคนที่ใส่เสื้อแดงนะครับที่ด่าเขาถ้าเป็นผมก็จะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเพราะมันด่ามันก็จะด่าคนในรถว่า ถ้า มึงไม่อยากตายมึงรีบไสหัวไปอันนี้ตั้งข้อหาพยายามฆ่าได้นะครับนี่ครับเดินไปที่ข้างรถแล้วครับ
สาวเรามึงจะเอาใครมาเคลียร์มึงตามมาได้ยังถ้ามึงตามมาไม่ได้ก็ใส่หัวไปซะ
นั่นนะครับมันจะเอาใครมาเคลียร์นะครับ อ่านะครับ จริงๆตำรวจน่าจะมานะครับแล้วจับไปโรงพักเพราะว่าคนใส่เสื้อแดงนี่ก็เมาเหมือนกันครับ
มึงมึงกับใครวะมึงผิดนะมึงสำนึกสำนึกตัวมึงไว้มึงเป็นคนผิด
เอาละครับเกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้วครับตอนนี้ แต่ไม่สามารถทำอะไรคนในรถได้
มึงไหมมึงตามกูมาเพี้ยอะไรถ้ามึงผิดแล้วมึงตามมาทำไม
ถ้าทุบรถนี่ทำลายทรัพย์สินเลยนะครับ
มึงนักเลงดิ มึงนักเลงเลยเหรอ
ทุบรถเลยครับพี่
กูแล้วที่มึงตามมาเพี้ยอะไร
ถ้าพี่อยากโดนตำรวจจับพี่ทุบรถเลยครับ
มึงผิด
ฟ้านี่ไม่ได้ยินเสียงเขาพูด
ถ้ากูไม่ด่ามึงจะสำนึกไหมถ้ามึงขับกินเลนออกจากบ้านรถมอเตอร์ไซค์ คนอื่นได้รับอุบัติเหตุมึงเนี่ยจะเสียหาย พ่อแม่มึงจะเดือดร้อนกลับไปด้วยซะไอ้หนู แม่งทะลึ่งกับมึง
ทะลึ่งกับมึง
ไปเลย แล้วจำไว้อย่าไปกินเลนเขา ถ้าเขาขึ้นชนเขาหากันนะมึงมีปัญญาเลี้ยงดูกูไหม
อืม
ไอ้มึงจะด่าเราเฮ้ยมึงขับรถสายเหี้ยอะไรวะ
ขอลง YouTube ได้ไหมเนี่ย ได้
ไอ้ผู้ชายโดนตีอยู่ไอ้เหี้ยขับรถภาษาเนี่ย
เอ้าในในรถมีคนด้วยเหรอ
กล้าเลยคนอื่นทำพยายามฆ่ากูเตะเลย ต้องนะเว้ย
เอ้าเหรอนึกว่าผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกัน
เอานะครับถ้าแต่เตะรถเมื่อไหร่จะถือเป็นการทำลายทรัพย์สินนะครับลองดูนะครับว่าจริงไม่จริงนะครับ
แน่นอน แน่นอน
ไปน้องออกนะกลับไปฝึกใหม่ไป
นี่กลับไปฝึกใหม่นะครับบอกให้เขากลับไปฝึกใหม่ด้วยนะครับ ชี้ผายนะครับด่าเขา
มึงไม่ตีมึงอยากเต๋า
ซีผายนะครับ
เว้ย
อ่าด่าคุย
อ้าวด่า
ไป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  อย่าไปยุ่งกับ
ไม่แน่ทำไมไม่ชนอ่ะ ถ้าบอกว่ามึงเก่งอ่ะคนเขาเก่งอ่ะมาที่ก็ต้องชนเลยมึงไม่ต้องทำท่าหรอกมึงลูกอะไรผู้ว่าเหรอ ฮะ ลูกนายกเหรอ สัตว์เอ้ย หน้าตาแมวเอ้ย
ไอ้โยกมันตีเบี้ยกับขวดมึงขับเป็นเองวะ ไป
เหี้ยทั้งมึงผิดกับเป็นปองสัตว์ โอ้เขาเต็มถนนเขาตื่นเขาแล้วก็ด่าเขาเป็นคนอื่นเขาก็ด่าเหมือนกันอ่ะ
รถชนจ้ะรถชนซะ
ไปไปไปน้องไปนอนไงไอ้ฝึกขี่ไป
รถไม่กล้าผ่านมาเลยอ่ะ
คนของโลกอะไรแล้วนะ มึงชนมันไม่กล้าถ้ามึงกล้ามึงชนเลย
ไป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 เก็บไม้เก็บน้อยไปสับเปลี่ยนซะ
เพื่อที่จะฟัดไปแล้ว
หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึงหยุดไปกูคนทำมาหาแดกอย่ามายุ่งกู กลับไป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  เออไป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 ทีหลังก็จำไว้อย่าอย่าไปกินเลนเขามึงไม่ต้องรีบมึงขับไปตามเลนมึงช้าๆอย่าไปสวนเลน
มึงก็ตายอ่ะ
มันไม่ดี ถ้ามันดีกูจะด่ามึงเหรอมันไม่ดีอย่าทำกลับไป
ตอนแรกก็อยู่ดีๆ
จะต้องมาทำได้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เหี้ยแดกข้าวเหี้ยหน่อยไป
แบบว่าให้ผู้หญิงขับด้วยอ่ะ
เขาเป็นผู้ชายมาตีแล้วเมื่อกี้น่ะ
นะครับตอนนี้
แต่ที่อยู่แล้วมันตีกูอย่างเงี้ย ไปไปไป
ชนไม่ชน
ซูมไม่ได้ มองขึ้นมาถ่ายอยู่บ้านเนาะ หมายังมองที่ดูดิ ไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้ว
ไม่มีทะเบียนด้วย
เขาจะซื้อมาจากเหล่ายานยนต์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เอ้าป๊าป๊าเป็นแมวเหรอ ไปแล้ว <laughs> ต้องมา